สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ มาไหว้องค์หลวงปู่ศุขแล้วก็ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรหลวงปู่สำราญนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศ หน้าวัดนะครับ พอดีประตูนี้ปิดนะครับ ก็เลยเข้าไม่ได้ นะฮะก็เลยถ่ายข้างหลังให้ดูนะครับ นี่เป็นต้นโพ หน้าวัดนะครับ ที่องค์หลวงปู่ได้ มา ปักกลด ตั้งแต่สมัยเดินธุดงค์มาแรกๆนะครับผม นี่นะทางเข้านะครับ กำลัง ก่อสร้างพระเจดีย์นะครับ แล้วก็มี สถานที่ปฏิบัติธรรมหลวงปู่ศุขหลวงปู่สำราญและเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรครับใหญ่โตมโหฬารมากครับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับผม นี่บรรยากาศ ในวัดนะครับ นี่คือต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามที่ อยู่หน้าวัด เสกใบมะขามให้เป็นตอเป็นแตนนะครับ นี่นะครับผม โอ้โหต้นไม้ใหญ่ๆที่ยังอยู่ตั้งแต่สมัย องค์หลวงปู่นะครับ นี่มีมะขามสองต้น นะครับ บรรยากาศข้างในครับ นะครับ ทางไปนมัสการหุ่นขี้ผึ้งองค์หลวงปู่นะครับ จะมีพิพิธภัณฑ์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรอยู่ทางโน้นนะครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ นี่นะครับ พระเจดีย์นะครับถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยงามนะครับสีทองเหลืองอลามเลยครับผม นี่ ต้นมะขามนะครับปากคลองมะขามเฒ่านะครับ แล้วก็ เป็น มณฑปเป็นพระอุโบสถนะครับ แต่ช่วงนี้ ปิดไว้นะครับไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดจะมี ลาย นี่นะครับ อันนี้เขาปิดล็อกไว้นะครับไม่ได้เปิดให้เข้าไปชมนะครับผม เวลามีงานสำคัญสำคัญถึงจะเปิดให้เข้าชมครับ ช่วงนี้ประตู เข้าออกนี่ปิดหลายหลายด้านนะครับให้เข้าออกฝั่งเดียวครับอ้อมไปทางหน้าโรงโรงเรียนนะครับผม นี่คือพระอุโบสถหลังเก่านะครับที่มี ภาพเขียนลายฝีพระหัตถ์ของเสด็จเตี่ยนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปชมไม่ได้นะครับ <coughs> ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ เชิญชวนเลยนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ชัยนาทนี่มี พระเกจิดังๆนะครับนอกจากหลวงปู่ศุขแล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดโคสิตารามนะครับวัดหลวงพ่อกวยนะครับผม ยังไงก็เจอกัน ที่วัดโคสิตารามนะครับ